ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ ผมขับรถผ่านมามาพอบ้านสวยๆงามๆในรูปแบบปัญญาเลยมาถ่ายให้ พ่อแม่พี่น้อง รับชมกันเพื่อเป็นแนวทางกลับมาอยู่บ้าน กลับมาจากมาสร้างกัน เข้าไปถามคุณพ่อว่า บ้านหลังนี้สร้างเบิดงบหลายปานใดเนาะครับ พี่น้อง ครับเข้าไปเลยครับ ครับสวัสดีคุณพ่อ
ครับ
คุณพ่อ ชื่อว่างไดครับ คุณพ่อ
พ่อสมนึก
พ่อสมนึกเนาะครับ
พ่อสมนึกงอนแอน พ่อสมนึก
บ้านใดครับ
บ้านนาดีสองหมู่สิบเอ็ด
ตำบล
ตำบลนาดี
อำเภอ
สุวรรณคูหา
จังหวัด
หนองบัวลำพู
บ้านนี่มันเป็นบ้านของคุณพ่อบ่ครับ
เป็นบ้านของลูกชาย
ครับ คุณพ่อดูแลให้ลูกชายบ่ครับ
มาดูแลให้ลูกชาย
อ่าเสร็จแล้วเนาะครับ คุณพ่อ
ครับเสร็จแล้ว
อ่า ถูกใจบ่ครับบ้านหลังนี้
ก็ว่ามันถึกใจอยู่อันไหนก็เบิ่งก็ว่ามันคักอยู่เติบอยู่ดอก
ครับ
ถึกใจอยู่
ครับ
เออก็ว่าถึกใจอยู่
ครับสร้างเบิดงบหลายปานใดครับ คุณพ่อ
สามอ่าล้านสามแสน
ครับ ล้านสามแสนพร้อมเข้าอยู่เลยเนาะครับ
เออพร้อมเขาอยู่
ครับ ครับมาชมกันเลยครับ คุณพ่อพาเดินชมเลยเนาะครับ
เออได้อยู่เดินชมได้อยู่ดอก
ครับ บันไดนี้ หาคันเนาะคุณพ่อ
อาคัน
หาคัน ความสูงจากพื้น มาหาตัวบ้านนี่สูงหลายปานใดครับ คุณพ่อ
เก้าสิบเซน
เก้าสิบเซนเนาะครับ
เก้าสิบเซนเอาเชิญเชิญเชิญ
แล้ว ครับ แล้ว ห้องจากเสา เสานี่มาหาเสานี่กว้างปานใดครับ คุณพ่อ
สามเมตรเจ็ดสิบ
ครับ
สามเมตรเจ็ดสิบ
ครับผม กระเบื้องสวยกระเบื้องแกรนิตเนาะครับ คุณพ่อ
เออว่ามันยางดีเติมละตั้งเอายางดีเติม
ครับ ประตูช่องประตูนี้กว้างหลายปานใดครับ คุณพ่อ
สองเมตรห้าสิบ
ครับ แล้วบานประตู ที่เขาจะเปิดเข้าไปมันกว้างหลายปานใดคุณพ่อ
แปดสิบ
แปดสิบเซน
แต่ละบานแต่ละบานแปดสิบ
แต่ละบานเนาะครับ แปดสิบเซน ครับเป็น ประตูไม้เนาะครับ คุณพ่อ
ตูไม่
เป็นไม้ย่างดีเลยเนาะ
ไม่ยังดีว่ามันไม่ดูก็ละตั้งเอาไม่ดู
ครับ ถือใจอยุ่นบ่คุณพ่อ
โอ้ก็ว่ามันคักเติบอยู่ถูกใจอยู่ดอก
ครับ ครับผม ตัวนี้ก็เป็นระเบียงครับ พี่น้อง ระเบียงมองนั่งเรียนครับ
ระเบียงนั้นก็นั่งเล่นก็ส้มเย็นเล่น
ครับ เป็นระเบียงชมเย็น
ทั้งสองข้างนั่นละ
เย็นเย็น ครับ ตรงนี้ก็เป็น ถนนครับนี่ถนนติดถนนครับ ติดถนนไปทาง บ้าน
เออต้องพูดปากทางคนละนาเทศบาลเทศบาลละทั้งคน
ครับ ท่านั้นก็ไปบ้านโนนสำราญเนาะครับ
ครับ
ครับ ครับเขามาชมในตัวบ้านเลยครับ
ครับก็มาชม
ครับ
ก็มาเบิ่ง
โอ้กว้างดีเนาะคุณพ่อ
ก็ว่ามันคักอยู่กว้างอยู่
กว้างขวางโล่งกว้างขวาง
เออ
ครับนี่กระเบื้อง สวยลายสวยนะครับคุณพ่อ
เออ เออ
ครับลายสวย เป็นกระจกสองกระจก
กระจกสอง
ครับตัวนี้ก็
เป็นหน้าต่างสามบาน
สามบานนะครับเรียนได้มันบ่ครับคุณพ่อ
เรียนได้
ครับเรียนออกอย่างสวยเลยครับ
อันอันอันนี้เป็นมุ้งลวดพร้อมเด้อ
ครับ
มุ้งลวดพร้อม
มุงลวดนี่กัน
กันยุง
ครับกันยุงเข้ามาเนาะครับคุณพ่อ
อ่าอันนี้ก็ เลื่อนได้บานประตูเนี่ยเลื่อนได้ทั้งสองทาง
ครับ ครับ เป็นกระจกใสเนาะครับคุณพ่อ
เออกระจกใสนี่ละ
ครับ ประมาณนี้นะ
ถ้าเก่าไปยังขาดผ้าม่านเยอะที่ได้ใช้ผ้าม่านเยอะ
ครับ ครับเข้าไปชมในห้องนอนเลยครับคุณพ่อ
เออป้า
ครับ
เอาเบิ้ง
ครับห้องนอนห้อง ชมห้องนอนเลยครับท่านผู้ชม
อันนี้ ห้องนอนนี่ก็ มีอยู่สองห้องสามห้อง
สามห้องเนาะคุณพ่อ
เออ
ห้องนี้มันกว้างปานใดครับคุณพ่อ
สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบ
ครับกว้างครับกว้างน่าอยู่ครับกระจกใสงามสวย
กระจกใส
เลยครับ
งามมีแหวนกระจก มุ้งลวดพร้อมเก่านั่นละนั่นน่ะสองบาน
ครับ ครับ
มันมีสองบานเนี่ย
ครับ ครับมีสองบานเนาะครับเปิดง่ายเลื่อนง่ายเนาะครับคุณพ่อ
เรื่องง่ายถูกใจโย
ถือใจอยู่เนาะครับสร้างอยู่เนาะ
เออ ก็ว่าถูกใจพักเติมโย
ครับ ถ้าสีก็ได้เนียบเนาะคุณพ่อ ฝ้าสาบก็สวย
เออ
เป็นโคมไฟ หนึ่งโคมโคมบักใหญ่เนาะครับคุณพ่อ
อันแก่
สวย
ทั้งแก่นี่ก็กระจกนี่ก็เลย
กระจกเป็นเหลี่ยมเบิง
กระจกเหลี่ยม
สวยงามอยู่ข้างนอกเนาะครับ
ก็ว่าเอาน้ำหนาครับเติมยก
เป็นกระจกแบบเซเว่นเนาะครับคุณพ่อ
นะ เออก็ว่าสละ
ออกไปชมเบิงข้างนอกอย่างสวยงามเลยครับพี่น้อง
แล้วก็
ครับ
หน้าต่างนี่บานหนึ่ง
ครับ
นี่
ครับ
ยังครับตัวดอกนี่อะไรรูปได้
ครับโลดออกโลดออก ครับโลดออกแบบง่ายเลยมันบอกคุณพ่อ
เออ
ครับ
คือว่ามันเห็นง่ายนะรูปง่ายเห็นง่ายที่บ่หลงบ่ลืมนะ
ครับโลดง่ายเห็นง่ายครับ ครับ หนึ่งล้านสามแสนบาทครับพร้อมเข้าอยู่เลยครับพี่น้อง
หนึ่งล้านสาม
ครับ
หนึ่งล้านสามแสนห้องอยู่เลยนะ
ครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็
แล้วก็
ติดต่อพ่อตอนท้ายคลิปครับพี่น้อง
นี่ละอีกห้องหนึ่งนี่
นี่อีกห้องที่สองครับพี่น้องมาชมเบิง
ห้องที่สอง
ครับ นี่ก็ ห้องสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบเนาะครับคุณพ่อ
เออห้องนี้ซ้ำกันนี่ละนี่ก็ได้
ครับแล้วก็มี
สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบคือกัน
ครับแล้วก็มีกระจกอยู่
เออ บาน
ช่องเดียวเนาะ
เออช่องเดียวมีช่องเดียวบานคู่
ครับ ครับ เพิ่นกระทาสี
นั่นล่ะเป็นตะเบิงส่วนอยู่
ครับนี่กระเบื้องก็สวย
อืม
ประตูก็เป็นประตูไม้ครับสวยงามครับ ครับ
มีช่วงอีกให้ห้องนึงอยู่อีกด้วย
ครับไปส้มห้องที่สามกันเลยครับ
ห้องที่สาม
ห้องนี้
มีห้องนึงอยู่
ครับ
อีกห้องนึงอยู่ที่
ครับ
ห้องที่สามนี่
ห้องนี้นี่กว้างไปเลยครับสามเมตร ห้าสิบคูณสี่เมตรเนาะครับคุณพ่อ
เออสามเมตรคูณสี่เมตร
ครับ โอ้ห้องใหญ่ครับห้องนี้เป็นห้อง
เออ สามเมตรคูณสี่เมตร
ห้อง ครับเป็นห้องพิเศษเลยครับ
เออ
มีกระจกสอง บานนะครับพี่น้อง
มีกระจกสองบาน
แล้วก็
อันนี้อีกนิดนี่
ใครครับ
อันนี้อีกนี่อีกมีมีมีห้องพระอีก
ครับ ครับห้องพระเนาะครับ
เออห้องพระ
ครับมีห้องพระ เป็นมอง
ห้องพระทั้งเมืองที่เนี่ยมีมีมันเป็นตะเบิง
เป็นห้องพระครับ
ห้องพระ
ห้องพระนี่ยาวกว่านี้ครับคุณพ่อ
ยาวตั้งยาวสี่เมตร
ครับ
ยาว
กว้าง
กว้างเอ่อ
เมตรสามสิบบ่ครับคุณพ่อ
เออเมตรสามสิบ
ครับ ครับเป็นกระจกซ่องออกไปคือกันครับพี่น้อง
เออมี
ครับ
กระจกตัวหนึ่ง
ซ่อง ซ่องออกไปถนนอย่างสวยงามเลยครับเรือน
เออ เออลูกได้ก็การนี่ก็ได้
รูดได้คือกันครับ เป็นมีมุงลวดวัตถุช่องครับพี่น้อง
มีมุงลวดเบิด
มีมุงลวดกันยุ่งครับกันยุ่งเข้ามาครับ
เออ
ครับสวยครับเลื่อนง่ายครับพี่น้อง
แล้วก็มีกระจกอีกเด้กระจกแย่อีก
ตัวนั้น กระจก กระจกแก่กระจกเหลี่ยมครับ
กระจกเดียว
เป็นเหมือนเซเว่นครับเลี้ยวไป
เออ
ถนนทั้งนอกอย่างสวยงามเลยครับพี่น้อง
นั่นละ
ครับโอ้สร้างพันเฮ็ดดีครับพี่น้อง ครับ
เออ
หนึ่งล้านสามแสนนี่ครับสวยครับ น่าอยู่ครับพี่น้อง
เออ
หลังบักใหญ่เลยครับ
ทำไง
ครับเบิ่ง ป้าหลุม กว้างกว้างบักใหญ่เลยครับพี่น้อง ครับถ่ายจากนี้ออกไปทางประตูครับ กว้างโล่งสวยงามเลยครับ ห้องโถงบักใหญ่เลยครับพี่น้อง หนึ่งล้านสามแสนบาทพร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับพี่น้อง สนใจก็ เบิ่งเอานะครับพี่น้อง ครับนี่ครับนี่มาเบิ่งห้องห้องครัวครับพี่น้อง
ห้องว่าเนี่ยห้องว่า
มองนี้ ห้องครัวมองนี้เป็นโต๊ะซิ่งเนาะครับคุณพ่อ
โต๊ะซิ่ง
โต๊ะซิ่งเนาะครับโต๊ะซิ่ง ครับไฟติดแสงสว่างสวยเลยครับพี่น้อง แสงไฟเป็นหลุม เป็นหลุมบักใหญ่เลยครับพี่น้องเพิ่นติดโคมไฟอยู่สามดวงครับพี่น้อง ครับติดโคมไฟ สวยเลยครับ ท่าสีกันเนียนครับ
เบิ่งกระคังโล
ครับตัวซิ่งครับพี่น้อง ซิ่งมองนี้ มองล่างถ้วยเนาะครับคุณพ่อ
เออ
ล่างถ้วย
ล่างถ้วยมองล่างถ้วยล่างซ้ำมองนี่ก็
ครับ
เก็บถ้วยเก็บซ้ำเนี่ย
ครับนี่มาเก็บถ้วยเก็บบวงเนาะครับ ครับ เก็บของเนาะครับสวยครับสวยงาม
เก็บของ เก็บถ้วยเก็บซ้ำ
ครับ สูงหลายปานใดครับคุณพ่อ
สูง เก้าสิบ
ครับสูงสูงจากพื้นขึ้นมาเก้าสิบเซนครับ
นี่ก็ห้องน้ำเนี่ยใช้ได้ก็ได้
ครับ ครับ คุณพ่อถือใจเบิดสุขหม่องเลยแม่นบ่ครับ
ก็ว่าแต่ท่านลาครับ
ครับ
ถูกใจหมดแล้วล่ะ
ครับ
ไปสนใจก็ มามาหาพ่อสมนึก
ครับ ครับถ่ายคลิปเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรทิมไปกับคุณพ่อถ้าสนใจบ้านหลังนี้ก็โทรมาหาคุณพ่อว่าจะเฮ็ดจากสร้างหนึ่งล้านสามแสนบาทพร้อมเขาอยู่เลยครับพี่น้อง
หนึ่งล้านสามพ่ออยู่
ครับ ครับห้องกว้างบักใหญ่เลยห้องครัวครับ
อันนี้ อันนี้ห้องห้องน้ำห้องอาบน้ำห้องรวม
ครับ ห้องน้ำครับห้องน้ำมันมีสองหัวส่วนครับพี่น้องมาเบิ่งครับมาเบิ่งกันเลยครับ
เออห้องน้ำ เบิ่งกันได้เบิ่งกันได้จากห้องน้ำ
ครับ ครับ ห้องน้ำครับกริดกระเบื้อง ลายสีดำงามเลยครับนี่ตัวนี้ครับ
อันนี้ห้องน้ำอันนี้
ติดข้างๆครับ
ฝักบัวอาบน้ำเด้อ
ครับฟักบัวอาบน้ำคุณพ่อว่า
อาบน้ำฝักบัวอาบน้ำเลย
อาบน้ำ ครับ บ่ บ่ต้องใส่ขันครับใส่ฟักบัวอาบเลยเปิดอาบได้เนาะครับพี่น้อง
อันนั้นก็
ครับ
พัดลมอากาศ
พัดลมพัดลมอากาศเป็นช่องลมอากาศครับ
เออช่องลมอากาศมี
ครับ
ไทเบิร์ดสร้างเก่ากับคักโยเปิด
ครับ
น้ำเปิดในอย่างก็เรียบร้อย
ครับ ครับ
แล้วก็ห้องนึงก็อยู่บนนี้อีกบาทอีกทางติดกันนี่ละ
ครับนี่เป็นหัว ตัวนี้เป็นหัวธรรมดาเนาะครับคุณพ่อ
เออห้องนี้ก็ได้
อันนี้ห้องนี้กว้างปานใดครับคุณพ่อห้องน้ำนี่
ห้องน้ำนี่มัน
กว้างเมตร
เมตรแปดสิบกว่า
เมตรแปดสิบ
นี่ละ
ครับ เมตรแปดสิบยาว
เออ
สองเมตร
เออทั้งสูง
สองเมตรเก้าสิบนะครับคุณพ่อ
เออทั้งสูงนี่ก็สิบเซนได้นี่ทั้งต่ำลงไปอีกสูงขึ้นมาเพิ่นก็
ครับ ครับ ครับ
สิบเซน
ครับลดจากพื้นลงไปสิบเส้นครับพี่น้อง
เออ ลงสิบเซน
ครับ ครับอย่างสวยงามเลยครับพี่น้อง
อันห้องนี้ก็ต้องกันละนี่ก็ได้
สร้างเฮ็ดได้เนียบเลยครับพี่น้อง
เนี่ยห้องห้องน้ำอีกนี่ก็ได้
ครับ ห้องนี้ก็ ครับห้องสองเมตรเก้าสิบ
เออ สองเมตรเก้าสิบ
คูณ
เออ
หนึ่งเมตรแปดสิบแล้วคุณพ่อ
พอกัน
ครับทอกัน
แล้วก็มีฝักบัวอีกอาบน้ำอีกได้อีกอีกก็ได้
ครับครับ
แล้วก็ โต๊ะติ้งโต๊ะอันนี่ก็ล้างมือล้างอย่างเอา
ล้างมือเนาะครับ ครับ
มีกระจกเบื้องพร้อม
มีกระจกเบิ่งพร้อมครับอย่างสวยงามเลยครับ
เออ
ครับมีโคมไฟ
เออ
หนึ่งดวงเนาะครับพี่น้องอยู่ในห้องน้ำ
นั่นละเพิ่นก็เฮ็ดให้เบิดนั่นละ
สว่างดีครับนี่
เออ
ครับท่านสมัยครับบ้าน
ก็ว่าแม่น
สวยๆงามๆเลยครับ
เออว่าแต่ละบัดนี้หลังบ้านเด้บัดนี้หลังบ้านนั่น
อยู่น้ำบ้านนอกเข้าครับนี่ ครับ
ประตู
ครับออกมาชมด้านนอกแล้วครับนี่
เออบันไดก็สามขั้น
ครับ ด้านนอกครับสวยเลยครับด้านนอกกว้างใหญ่ครับ ครับ ร่วม พื้นที่ใช้สอยนี่ ร้อยสี่สิบตารางเมตรแม่นบอกคุณพ่อ
เออร้อยสี่สิบตารางเมตร
ตารางเมตรเนาะพื้นที่ใช้สอยร้อยสี่สิบตารางเมตรครับ
ร้อยสี่สิบตารางเมตร
บ้านหลังนี้ครับ ครับ
อ่ะมาเพียงที่ก็ได้ลาเบิ่ง
ครับนี่ตัวนี้ก็เป็นบัวเนาะครับคุณพ่อ
อันนี้มันเป็นบัวเด้นี่เป็นฝักบัว
ครับเป็นบัว ฟักบัว ครับ
ใส่ให้
ใส่ให้อย่างสวยงามเลยเนาะคุณพ่อ
ใส่ให้อย่างสวยงามฝักบัว
ครับ ครับ ครับฟักบัวอ้อมบ้านเลยครับ
ข้างนอกเนี่ยด้านนอกนี่เป็นฝักบัวเป็นเบิดนี่
ครับ ครับ ครับให้สวยงามเลยครับตีฟ้า
อันนี้ฝาเซล่าเนี่ย
อย่างสวยเลยครับ ครับฝาเสลาครับคุณพ่อว่า
เออ
เพิ่นแอมฝาเสลาครับ
ฝาเซล่า
แอมฝาเสลาขึ้นไปเนาะครับคุณพ่อ
เออใส่ฝักบัวแล้วก็แอบฝาเซล่า
ครับ นี่ด้านนอกครับ
ด้านนอก
ครับนี่ครับ อย่างสวยงามเลยครับพี่น้อง
ละ
ท่านใดสนใจก็เดี๋ยวจังโทรมาหาพ่อ งบในราคาหนึ่งล้านสามแสนบาทครับพี่น้องพร้อมเขาอยู่เลยครับพี่น้อง
อยู่เลาะนาเทศบาลนะดีใดสนก็ให้มา
ครับ มาถามคุณพ่อได้ครับเดี๋ยวผมจะ
ได้
เอาเบอร์ไว้ ให้ท่านผู้ชม ช่วงท้ายคลิปนะครับพี่น้อง
เออเบอร์วงจากเบอร์
ครับ พ่อ พ่อเพิ่นเชีน มาเฮ็ดงานอยู่นี่ทุกมื้อหรอกครับมาปลูกผักปลูก อา
เออมา
อาหารการกินอยู่นี่คอครัวเลี้ยนครับ
สอบถามเอา เออกับครัวเรือนกับปลูกงูปลูกกินเอา
ครับ สวยครับ
ความสวยงาม
อย่างสวยงามเลยครับ
เออมีฝาเทล่า
ครับ แอมปลาเสลาครับ
เทล่า
สวยนี่ด้านหน้าครับพี่น้อง
เออด้านหน้าเนี่ย
ครับสวยด้านหน้าครับ ครับด้านหน้าครับ
หน้าด้านนั่น อันนั้นเลาะอันทั้งพุ่นแล้วก็เป็นสวนพืชสวนครัวทั้งพุ่นน่ะ
ครับเป็นพืชสวนครัวครับนี่
เออนั่นล่ะ ย้ายก็อยู่หันลาน่ะ
มองหันมัน นี่ย้ายมาปลูก อัน อันเขียวๆนี่ก็เป็นผักกันจองเด้อครับแม่เพิ่นปลูกถ้าท่านผู้ใดสนใจก็มาซื้อเอาครับน้ำแม่เพิ่นขายเบิดละ เป็นผักพุ่นนะครับเพิ่นปลูกผัก พ่อครับแม่เพิ่นขยันครับ ส้มบ้านแล้วก็มาส้มสวนพร้อมครับ เกษตรปลูกเพิ่นขยันครับ นี่ครับ
พระอันสวนกว้ากับผสมประสานมีทุกอย่าง
ครับ นี่เถอะ ครับ
เออย้ายหดเลยนะได้ย้ายเนี่ย
ครับ ครับเดี๋ยวแม่เพิ่นบอกว่าอยากให้ไปถ่ายอันตอนหดครับพี่น้อง จัดให้ครับ อ้ายทิต channel จัดให้ครับพี่น้อง สวนครัวคุณแม่เพิ่นอยาก ให้ถ่ายให้ครับ
ผู้ใดต้องการก็มา
เบิ่งเพิ่นปลูก เพิ่นปลูกผัก แม่เพิ่นมักปลูกผักอยู่ครับพี่น้อง แม่นบ่ครับ
ไปเปิดน้ำให้ไปสิไปหดอันท่านเขาเราท่านไทยเอา
แม่นบ่คุณแม่ ปลูก ผักกันจองผักกันจองก็งามครับ อันนี้แม่ปลูกหยังครับนี่
ผักกันจองปลูกอันผักบัว
ผักบัว
ผักกาด
แม่ก็ขายอยู่ ซุมื้อเนาะคุณแม่
ขายอันใหญ่มานี่ก็ขายละที่กี้ก็ขายตลอดนั่นละ
ครับ ขายตลอดคุณแม่ขายตลอด ครับมื้อนี้
ขาย
มื้อนี้
มาได้ขายเท่าซื้อมือนี่แหละอันผักตันทรายตันเซยที่อย่างผักบุ้ง
ครับ เดี๋ยวไปส้มหมองพุ่นเลยก็ได้แม่ ไปส้มหมองผักสวนครัวคุณแม่ก็ได้ คำแน่ครับมื้อนี้มาไทยคำแน่ครับขอโทษขออภัยครับ ครับนี่มาส้มบักฮงครับคุณแม่ เพิ่นว่าเพิ่นอยากให้ทายให้ครับคุณแม่ว่าผู้ใดสนใจบักฮงก็ให้ติดต่อคุณแม่มาเลยครับนี่ บักฮง ก็ดกอยู่ครับพี่น้องพูดนะ
ขายไป
ผักสวนครัวคุณแม่ พูดนะเพิ่นหดผัก คุณแม่ อันนี้เพิ่นก็ขายไปแล้วนะคุณแม่เนาะ มื้อนี้ขายไปแล้วมันบ่ครับนี่
ขายไปแล้ว
ครับ อันนั้นคุณแม่ก็จะขายนี่ผักอีหยังคุณแม่
ตานทราย
ต่างสายเนาะ ครับ
ผักขึ้นทราย เอา
ครับพุ่นนะ
เอาเท่าเสียบให้แน่อยู่ไหนมาไหน
บักฮงครับนี่ บักฮงกะหน่วยงามหลายครับ ผู้ใดสนใจในแวกนี้ก็มาหาคุณแม่เลย คุณแม่คุณแม่หยังครับ
คุณแม่อันคำหยาด
คุณแม่คำหยาดครับบ้านนาดีครับพี่น้อง
นาดี
ครับ
นาดีสอง
นาดีสองเพิ่น ปลูกดีครับคุณแม่ ครับ เอา ครับหันเข้ามาชมบ้านต่อเลยครับพี่น้อง หันมา เบิ่งบ้าน ถ่ายคลิปครับพี่น้อง คุณพ่ออันหูจักเบอร์โทรอยู่บ่ครับ
บ่บ่รู้จักเบอร์
ครับเดี๋ยวผมจะ ลงไว้ท้ายคลิปแล้วครับ พ่อเพิ่นบ่รู้จักเดี๋ยวผมจะขอเบอร์เพิ่นใหม่ นี่ครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกดกระดิ่ง เพื่อมีกำลังใจทำคลิปต่อไปในเด้อครับ ของอ้ายทิต channel ครับสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ไทยไทยดอกไม้ไทยวะ